พบกับ ซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ว่าชาวราศีสิงห์ดวงจะเป็นยังไงบ้าง ดีมากน้อยขนาดไหนเรามาดูดวงกันค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ มีโอกาสที่จะเอาเงินเก่าๆนะคะ เงินเก็บนะคะ เข้ามาใช้มาลงทุนนะคะ ในช่วงละในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ ในช่วงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนาะอ่าการงานนะคะ การงานนะคะก็อ่าค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดนะ อึดอัดใจบางทีเหมือนรายจ่ายมันเยอะ เงินเดือนมันอาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของการงานอาชีพในช่วงนี้ก็เหมือนว่าคุณชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้มันเหมือนภาระในการใช้จ่ายเงินเยอะนะ บางทีก็อยากจะหางานเสริมรายได้เสริมนะคะ บางทีเงินเดือนที่ที่ทำอยู่มันอาจจะไม่พอนะคะ มันอาจจะมีภาระค่อนข้างเยอะนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ภาระต่างๆความรับผิดชอบต่างๆค่อนข้างเยอะนะ ชาวราศีสิงห์นะ เพราะว่าภาระหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องอดทนนะคะ ฟันฝ่านะคะ ค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมเหมือนกันนะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยในการรับผิดชอบอะไรต่างๆ ภาระรอบด้านเลย ค่าใช้จ่ายรอบด้าน เก็บเงินไม่ได้เลย ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ค่อนข้างเหนื่อย บางคนก็ทำงานหนักนะคะ หาเงินหาทองไม่มีเวลาพักผ่อนระวังเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยค่ะ ภาระหนี้สินความรับผิดชอบในบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ เงินก็หาเข้าบ้านได้อยู่นะคะ เข้าหาเงินหาทองเข้าบ้านอยู่ แต่ว่ารายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะ มันจะเก็บเงินไม่อยู่ บางทีก็มันจะได้ <laughs> มันจะเสียเงินแบบเอ่อนอกเหนือจากความคาดหมายด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย บางทีเราหาเงินเข้าบ้านมาเงี้ย ได้รายได้เข้ามานะ แต่มันมันมีรายจ่ายที่มากกว่านั้นนะคะ มันมันมีอะไรที่แบบว่ารายจ่ายนอกเหนือจากที่แบบเคยใช้จ่ายแบบนี้เท่านี้เท่านี้ แต่ว่ามันจะมีรายจ่ายที่ ออกมาที่เยอะกว่านอกเหนือนะคะ ระวังเรื่องของการ อ่าเป็นหนี้สินด้วยนะคะ ระวังของการหนี้สินนะคะ อ่าภาระอะไรต่างๆหนี้สินอะไรรายจ่ายมันอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทันด้วยให้ระวังด้วยนะคะ อ่ามีเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนยกย้ายนะคะ อ่าปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะในช่วงเดือนพฤษภาคม บางคนก็อาจจะต้องย้ายที่อยู่ใหม่ นะคะ ย้ายที่ทำงานใหม่ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนมองหาสถานที่ใหม่ให้เหมาะสมกับตัวเองในช่วงช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ บางคนก็อาจจะแบบว่าหารายได้เสริมอะไรต่างๆด้วยนะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระเหมือนมันเยอะอ่ะก็ต้องหาเงินหารายได้เสริมนะคะ เพิ่มขึ้นเพื่อให้ดีขึ้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเอ่อ เอ่อก็ให้ระวังเรื่องของคดีความกฎหมายความกดดันตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม หัวหน้าเจ้านายนะคะ แล้วก็ การบีบคั้นอะไรต่างๆนะคะ รอบด้านด้วยให้ระวังความเครียดนะคะ ความกดดันด้วยนะคะ ก็ก็จะมีเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนงานใหม่โยกย้ายที่ทำงานใหม่หารายได้ที่มัน รายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหางานที่มันมีเงินเดือนที่เยอะกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนรายจ่ายมันค่อนข้างเยอะนะคะอ่ามีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนได้หาเงินเข้าบ้านได้นะ เปลี่ยนงานแล้วก็จะมีโอกาสที่จะหาเงินได้ที่ดีขึ้นนะคะ แต่อุปสรรคปัญหาเรื่องของหนี้สินก็ยังมีอยู่นะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์เนาะอ่าก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองใช้หนี้ภาระอะไรต่างๆเข้ามาแบบมันเยอะบางทีคนรอบข้างคนรอบตัวอาจจะสร้างปัญหาให้ให้เดือดร้อนนะคะ ระวังเรื่องของคดีความกฎหมาย ระวังเรื่องของการคดโกงโกงเอาเปรียบนะคะเออ การเสียผลประโยชน์ต่างๆด้วยชาวราศีสิงห์เนาะอืม อ่าดูซิการเงินจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหมนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนงานและแก้ไขอะไรต่างๆ ดวงจะดีขึ้นไหมในเรื่องของการเงินนะคะ จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีไหมการเงิน อืม เออก็ ก็ภาระก็ยังเยอะอยู่นะ ในเรื่องของการเงินมันก็ยังเคลียร์หนี้เคลียร์สินก็ต้องค่อยๆเคลียร์ไปนะ ก็มีโอกาสที่ต้องแก้ปัญหาก็ต้องทำงานให้เยอะขึ้น ถึงจะมีเงินเข้ามา มีรายได้ที่จะมาแก้แก้ไขในเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆ ต้องขยันเพิ่มขึ้นเหนื่อยเพิ่มขึ้น ก็จะมีเงินเข้ามาค่ะ ค่ะ แก้ไขได้แต่จะค่อยแก้ไขไปทีละเปาะนะคะ ชาวราศี สิงห์ค่ะ อืม ในเรื่องของความรักจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีสิงห์นะ ความรักจะดีไหมนะคะ ในช่วงนี้ ความรักจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ความรักเป็นยังไงค่ะ ชาวราศีสิงห์โอ้ ช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างนะคะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะวุ่นวุ่นกับเรื่องของการทำงานนะคะในช่วงเดือนพฤษภานะค่อนข้างที่จะต้องวุ่นวุ่นในการหาเงินหาทองนะคะเพื่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ปัญหาอะไรส่วนตัวนะคะไม่ค่อยมีเวลาที่จะอยู่กับแฟนเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความรักก็คือวุ่นวุ่นในเรื่องของการทำมาหากินค่ะ โชคลาภจะมีไหมนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ราศีสิงห์นะคะโชคลาภเป็นยังไงจะมีไหม นะคะในเรื่องของโชคลาภอืม โชคลาภยังไม่มีนะชาวราศีสิงห์นะอืมก็ต้องได้โชคลาภจากการทำงานแหละทำงานถึงจะได้เงินค่ะนะคะก็คารวะต้องรอก่อนนะคะในโชคลาภยังไม่มีนะโชคลาภก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินค่ะ ก็ขอ ขอบคุณค่ะทุกท่านที่ตด ที่ติดตามค่ะก็ขอให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะใครจะดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ส่วนตัวได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ